สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวดีๆ ทางการแพทย์แผนไทย สมุนไพรและสุขภาพครับ ผมอยากจะเล่าให้เกี่ยวกับ 10 คุณลักษณะที่สำคัญของการแพทย์แผนไทย คลิปที่แรกที่พูดถึงเรื่องของยา5รากและยาเปราะเสาะเปราะใหญ่ ที่มีผลการศึกษาวิจัยในหลอดทดลองสามารถที่จะยับยั้งไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าได้ แล้วก็แนะนำไปว่าการที่เราจะใช้ยาตำรับแผนไทยเนี่ยจ่ายยาโดยแพทย์ก็จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่าการที่เราจะไปซื้อยามากินเอง แล้วก็อาจจะปรับขนาดยาปรับจำนวนระยะเวลาอะไรอาจจะไม่ได้ ผมก็เลยได้เล่าให้ฟังก่อนว่า แล้วบอกให้ไปหาแผนไทยเนี่ยจะไปหาใครได้เป็นแพทย์แผนไทยนะแพทย์แผนไทยมีลักษณะอย่างไร คลิปนี้ผมก็จะพูดถึง 10 ลักษณะที่สำคัญของการแพทย์แผนไทย ประเด็นที่ 1 ก็คือ การแพทย์แผนไทยนี่เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม สอดคล้องกับแนวคิดของการแพทย์แผนปัจจุบันในยุคนี้เลยครับ ที่เขาเรียกว่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมหรือ holistic care ซึ่งการดูแลทางแพทย์แผนไทยเนี่ยศาสตร์ที่ใช้เนี่ยจึงใช้ได้ทั้งการรักษาส่งเสริม ป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ ข้อที่ 2 เป็นการดูแลสุขภาพในการดูความผิดปกติ สิ่งที่สำคัญของร่างกายที่ขาดไม่ได้ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกาย เราเรียกว่าธาตุแต่ไม่ใช่ธาตุแบบวิชาเคมี ธาตุแบบวิชาเคมีก็จะประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนธาตุไนโตรเจนธาตุออกซิเจนตามตารางธาตุ